โดยภายในงานมีสาธุชนชาวท้องถิ่นและกัลยาณมิตรผู้มีบุญมาร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง ซึ่งได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีและกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย โดยมีกัลยาณมิตรพรเทพ กัลยาณมิตรวันเพ็ญ กัลยาณมิตรลูกบุญเสริม เรืองนภาพร เป็นประธานจุดเทียนใจ พร้อมทั้งเป็นประธานในพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยมีกัลยาณมิตรสุนันท์และกัลยาณมิตรสมบัติ วงศ์เกษมสิริ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ประธานทุกคณะและสาธุชนได้ถวายปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ตามลำดับ ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและน้อมถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ต่อมาในเวลา 12:30 น.ได้จัดกิจกรรม Small Group โดยกัลยาณมิตรลูกบุญเสริมเรืองนภาพรได้แชร์ประสบการณ์ที่ได้มีโอกาสมาร่วมบวชพระที่ประเทศไทย ทั้งยังได้แบ่งปันข้อคิดธรรมะที่นำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน เพื่อเสริมสร้างความสุขทางใจแก่ผู้ร่วมกิจกรรมทุกท่าน จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม และรับฟังปกิณกธรรมจากพระมหาอภิวัตรธรรมเมโท ซึ่งท่านได้เมตตาพูดคุยและให้ธรรมะเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบารมีให้กับสาธุชนและกัลยาณมิตรทุกท่าน ในส่วนของโรงเรียนสอนภาษาไทยในสัปดาห์นี้เปิดสอนในระดับ Intermediate หรือระดับกลาง โดยมีกัลยาณมิตรทันเลธิทำหน้าที่เป็นครูอาสาสอนภาษาไทยให้กับชาวท้องถิ่น ซึ่งชาวท้องถิ่นทุกท่านต่างตั้งใจเรียนภาษาด้วยความสนุกสนานค่ะ